นี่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 ขนร่วงไม่ใช่ปัญหาของหมานะจ๊ะ แต่เป็นปัญหาของคุณจริงไหมคะ ดูดฝุ่นบ้านวันหนึ่งกี่รอบ กวาดบ้านวันหนึ่งกี่ครั้ง โดนแฟนบ่นเรื่องขนขนวันหนึ่งกี่ร้อยครั้ง แล้วเดือนหนึ่งอะเอารถไปล้างแอร์ไหม พรมเช็ดเท้าเนี่ยโอ้โห มีแต่ขนขึ้นรถทีบ่นหูฉี่เลย แม่จ๋า จัดการปัญหาที่ว่ามาได้ง่ายๆด้วยขวดนี้ค่ะ สามนาทีหลังการใช้คุณแม่จัดการเลยค่ะ ขนร่วงคันเกามาค่ะ วิธีการเอาเจ้าตัวแสบขนร่วงตัวนั้นมาค่ะคุณแม่ค่ะ จะร่วงแค่ไหนรีบเอามาค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งกะละมังแบบนี้ ผสมลงไปค่ะ ขวดเล็กๆ น้ำใสๆอุ้ยจัดการได้ตั้งแต่ปลายขนยันรูขุมขน คุณแม่ปราศจากเชื้อปรสิตปัญหาของอาการคันเกาขนร่วง